คุณผู้ชมคะในวันเดียวกันนี้กำลังตำรวจและทหารนั้นยังได้เข้าตรวจค้นพื้นที่ของกลุ่มคนเสื้อแดงอีกหลายจุดนะคะเริ่มจากการเข้าไปตรวจค้นห้างสรรพสินค้า Imperial World สาขาสำโรงที่จังหวัดสมุทรปราการและสถานีวิทยุชุมชนเรดการ์ดเรดิโอของโกตี๋ที่จังหวัดปทุมธานีด้วยค่ะพร้อมทั้งยังยึดอุปกรณ์การส่งสัญญาณเพื่อไม่ให้ออกอากาศได้อีกติดตามจากรายงานค่ะ
พลตำรวจตรีศรีวรารังสิพราหมณกุลรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพร้อมชุดไพรีพินาศทหารกองพันทหารม้าที่สามและเจ้าหน้าที่กสทช.เข้ายึดอุปกรณ์การส่งสัญญาณสถานีวิทยุชุมชนเรดการ์ดเรดิโอ หนึ่งร้อยห้าจุดหกห้า เมกะเฮิรตซ์ของนายวุฒิพงศ์กฎธรรมคุณหรือโกตี๋แกนนำคนเสื้อแดงฮาร์ดคอร์ภายในซอยปรียานนท์หมู่สามตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเจ้าหน้าที่ตรวจยึดอุปกรณ์การส่งสัญญาณต่างๆและเก็บสายส่งสัญญาณโดยพลตำรวจตรีศรีวราระบุว่าเพื่อไม่ให้ออกอากาศยุยงปลุกปั่นได้อีกตามคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.การเข้าปิดสถานีวิทยุชุมชนเรดการ์ดเรดิโอของโกตี๋เกิดขึ้นเป็นวันที่สองหลังจากเมื่อเย็นวานนี้กำลังเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบแล้วครั้งหนึ่งแต่ติดเงื่อนเวลาจึงกลับมาดำเนินการต่อในวันนี้จนแล้วเสร็จ